มีมาา่เมื่อเช้ากูออกไปข้างนอกกับพ่อกูมาเว้ยเฮ้ย <Hey, S 2> ฟังดิเมื่อเช้ากูออกไปข้างนอกกับพ่อแม่กูมาเว้ยพาพ่อกูไปบริจาคไตแต่แม่งโคตรซวยเลยเฮ<อ>ียเพราะกูออกไปปากซอยเว้ยแม่งเสือกซ่อมท่อเว้ยหาไปไม่ได้พวกกวยมาตั้งไว้เต็มเลยกวยเลยฮะเ, <Ha? S 3> เราบอกว่ากวยอะไรเพื่อนใช้กลวยสีส้มๆหรือเปล่าเออเอเอสีส้มๆใช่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 คราวนี้แม่กูโทรมาพอดีเขาบอกว่าให้รอก่อนเขาจะไปด้วยจะได้ไปช่วยกันดูแลกูกับพ่อกูเลยยังไม่ได้ไปอยู่รอแม่อะไรนะเราบอกว่ารอแม่ รอแม่ก็อนนะดีแล้วนายควรจะไปกันเป็นครอบครัวนะเพื่อนอ๋อเออเออ,เอ,อแต่กูคิดเหมือนมึงอะ่ะแต่พ่อกูบอกว่าให้ไปเลยไม่ต้องรอนุ่มคานเว้ยฮะเราบอกว่าสําคัญเว้ยสาคัญน่ะนายก็ต้องรอแม่มาก่อนจะไปเลยได้ไงอะ่ะไปกันเป็นครอบครัวแหละดีแล้วอ๋อเออ,เอ,อหูกูนี่แม่งแ,แปลกๆไว้ช่วงนี้ก็คงงั้นนะนั่นแหละเว้ยสุดท้ายแม่กูมาพอดีกูเลยเออกไปจากตายกันเกือบค่ำพ่อตายพูดอะไรนะเราบอกว่าพ่อมีตายเหรอ พ่อนายมีไตเหรอจะไปบริจาคพ่อมีไตแม่ไอศาสตร์พ่อมีไตพ่อใครเขามีไตกันทั้งนั้นแหละมึงหลอกยากูอยู่มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอวะอเหียมี